สวัสดีครับนะครับมื้อนี้อยู่ทงอยู่ทาครับพี่น้องนี่มาเบิ่งครับผลงานนะครับนี่ จากการลงเชื่อไว้นี่หลายๆสองสามปีมานี่ได้ผลแล้วครับพี่น้อง ก็คือเห็ดระโงกนี่แหละครับผม นี่ครับนี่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 เหลืองเหลืองๆเลยนี่ นี่ซูมมา นี่ครับ นี่เห็ดระโงกครับระโงกเหลือง อืม นี่พี่น้อง ของแท้เลยนะครับ หลังจากที่ลงเชื่อไว้ สองสามปีนะครับ นี่ ดอกงามงามพี่น้อง กุจุอยู่นะครับ นี่ เห็ดระโงก แต่ว่าเพิ่นว่าย้ำปาดให้มัน ให้เหลือหากมันในดินจักหน่อยเด้ เพราะว่าให้มันเป็นเชื้อต่อไป นี่ไข่ไข่เห็ดนี่พี่น้องนี่นี่ ขาวขาวๆนี่โอ้พี่ พี่เก้า แล้วเห็ดบักบักเหลืองก็มี นี่นี่นี่แม่นหมดเลย
โอ้โห นี่ประมาณนี้
นี่เหลืองๆเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไข่มันไปก่อนเนาะ
เอาไข่ก็ได้ น่าจะยี่สิบดอกได้ไหม
โอ้พี่น้อง นั่น
ให้รองเท้าหนูมันเปียกอ่ะ
โอเค หนูก็ไปหาเห็ดไงก็เลยเปียก
โอ้โหนี่ความสุขนะครับ นี่แหละครับ พี่น้องความสุขคือว่า
อืม
รอมานานนี่นี่ทามานานทาปีใดทาแล้วทาอีก
พ่อมดมดมด
เฮ้ย
มดพ่อมันไต่หัวพ่ออยู่นั่น
โอเคค่ะ นี่
มัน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 
โอเคค่ะ นี่ เอาโลดแต่ว่าอันน้อยๆนี่จ้องไว้นี่เพราะว่ามันน้อยเกินไป
แม่แม่ไปเอาโทรศัพท์ของแม่มาให้หน่อ้ย
โอ ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
ได้แกงหน่อยหนึงอยู่ด้วยนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่
ก้อยก้อยก้อยซูมมาทางนี้ดิตรงนี้น้อยๆนึงกับนี้
ไปเอาโทรศัพท์ โทรศัพท์
เดี๋ยวสิ เดี๋ย
นี่นี่นี่
แม่
วสิเบิ่งอีกอยู่
นี่นี่นี่
อัน
นี่นี่
อันนี้มันมันเป็นเห็ดระโงกเหลือง ระโงกเหลืองกับระโงกขาวผสมกัน เริ่มออกแล้วครับพี่น้องดีใจหลาย นะครับ ดีใจหลายเพราะว่าลงเชื่อไว้นะครับ
เขาลงจากปีละฮึเขาลงจากปีละฮึ
เพราะถ้าออกปีนี้ล่ะ ก็ลงปีละเทืออยู่ดิ
เห็นบ่
แม่น น้ำมูนี่ก็สิบ่มีอยู่ติ
<laughs> มันไปน้ำหากมันก็สิมีดอก
แม่น
ฝนใหญ่มาแล้วฟ้าวเก็บว่าซั้น
เออเอาเก็บเอาเก็บคนที่มาคนที่มา
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะเริ่มออกแล้วครับ พี่น้องดีใจหลายอีหลี มัน
พ่อ
อันนี้อยู่อยู่ต้นอยู่ต้นกระย่อมเด้นี่อยู่ต้นกระย่อม
พ่อหาเห็ดอยู่แล้วค่ะพ่อมันสนุกไหม
ปลูกไว้ประมาณห้าปีแล้ว
ต้นกระยอม
ต้นกระย่อมซุ่มนี่ นะครับ ตอนตอนปลูกก็คือว่า เอาลงเชื่อลงเชื่อน้ำ ห่วยบ่แม่นเหยียบหรอบ่น้ำมูนี่
เยอะ
ฮาจุกุจิกิอยู่
นี่เก็บอันนี้หน่อยเนี่ยเก็บต้นนี้
เจ๊ดูโทรศัพท์
เมื่อกี้บ่มีบ่
ขาวๆนั่นเชื้อมันเปล่า
เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละขาวขาวคือเชื้อมันนี่
เหรอ
ขาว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 แบบเนี้ย
ไหนแบบไหน
มันแบบนี้เหรอ
นี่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 
เชื้อมันเป็นแบบ
คะ
ใช่ใช่ขาวขาวอย่างเงี้ยมันคือมันมันมันเป็นเชื้อราแล้วนี่มันมัน
ใช่
มันเป็นเชื้อราเหรอคะ
พร้อมที่จะเกิดแล้วนี่ ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่านี่นี่นี่เบิ้งเบิ้งใกล้ๆนี่เบิ้งใกล้ๆนี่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 
เชื้อรามันเรียกว่าอะไรอ่ะ
เอ้ยเกี้ยวอย่าเหยียบนะ
พี่น้องนี่ นี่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 
อย่าเหยียบนะคะ
นี่นี่มันเป็นไข่แบบนี้
ไหนน้องเกี้ยวได้ไข่เด้อ
นี่
เดี๋ยวอย่าเหยียบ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 
มันเป็นไข่อ่ะ
นั่น
ใช่
เขาต้องเขาต้องเคลียร์ดินออกเพราะว่า
เขียมันจะมีสปอร์อะไรของมันนะเห็นไหมมัน
พวกนี้มันมีสปอร์นำ นั่น
เกิดไปอีก
เราต้องเราต้องไปผ่าออกว่ามัน
นี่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 บักเหลืองนี่เห็นป่ะนี่แม่นหมดเลยนี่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 
เอาไอ้ต้องเอานะเนี่ย
โอ้
นี่
เราต้องเอาแม่แม่ก้อย
โอ้ยเนี่ยมันมันมันเท่าแล้วนี่
อันนี้เห็ดแดง
อันนี้มัน
เดี๋ยวเราต้อง
เหรอ
อย่าเข้าไปเหยียบอย่าเข้าไปเหยียบ
แม่น ฮัดโถ
รองเท้าเปียกๆอ่ะ
นี่แหละมันจะเป็นเชื้อแบบนี้คือว่ามันเป็นเชื้อราอะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปดึงมันขึ้นพ่อนะ
นี่เห็นอะไร
เนี่ยอาที่เป็นไข่นี่ต้องเอาไหม
นี่นี่นี่เห็นป่ะนี่
เห็นอะไรอ่ะ
เห็ดที่เรียกอะไร
บ่ดอก
นั่นไง
ดูที่
เออนั่นไงดูอยู่
เดี๋ยวขอดูโทรศัพท์
อู้นี่
เดี๋ยวก่อนให้ทำภารกิจ
เหลืองเอาไว้ให้ก่อนนี่เพราะว่ามันหน่อยอยู่
ทำ
เอามันเอาได้เดี๋ยวมันก็โผล่
บ่บ่มันไปนี่ล่ะ
ก่อนจะได้ จะได้เรื่องเร็วๆตอนนี้พ่อทำค่ะ
นี่นี่นี่ นี่ ไข่เห็ดนี่
เหลืองหรือขาวนะเหลืองบ่
นี่
มันจะเหลืองหรือเปล่า
เหลืองบ่ลุงกะ
มันมีเหลืองทั้งเหลืองทั้งขาวค่ะ
พ่อ มันมีเหลืองทั้งขาวเหรอคะพ่อ
เอาไว้ทั้งวันเนาะสมนี้เนาะ
นี่น้องไก่เอาเอามองหนีให้แน่นี่ มันไก่ทางโหด
อันนี้เอาแล้วเนาะมันเลยนี่แหละ
เออเอาไปเถอะ
แต่ว่าอันนี้เอาไว้นี่
น้องเกียวอย่าเหยียบนะคะ
อุ้ยพ่อเอาไปเลย
อย่าเข้าไป
ให้มันได้แกงหนึ่งน่ะ
กินเห็ดนาเราติ
เออ
หนูไม่กล้ากินน่ะ
ทำไมอ่ะ
ยังไม่กล้ากินเลยมันขม
เอ้ามันไม่ขมเดี๋ยวเราเห็ดละโงก
นี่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 
เห็ดมันด้วย
นี่เราต้องเราต้องเราต้องเคลียร์ดินเนี่ยไอ้ตรงนี้ออกเพราะว่ามัน มันก็จะเกิดอยู่หันแหละ เพราะว่าเชื้อมันจะอยู่
อย่าเหยียบขึ้นไปเดี๋ยวพ่อเต็มอยู่นะ
เต็มเลยเต็มตีน
นี่ไง
นี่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 มาดูนี่มาดูนี่อ้อมไปอ้อมไปอ้อมไป
อะเกียวออกมาก่อนลูกออกมาออกมา
อ้อมไป กล่องคุณนาย
อันนี้มันนี่มีด้วยนี่
จะเป็นพวก
อืม
โอ้ฟิวกล่อง
แม่ดูดูนี่สิมันมีอันนี้ด้วยอันเล็กๆนี่
ไหนไหนไหนเกลชี้ดิเออมันมีลูกน้อยด้วยใช่ไหม
อาชี้ชี้เป้าเออ
โอ้อันนี้มันยังอันนี้อยู่เอาไว้ก่อน
เอาลูก
พ่อถ้าไม่เอาก็คือหมดนะพวกนี้นะ
กระสีข้างหน้าออก
เออ
นะ
ไม่ยัง
นี่ด้วยอ่ะ
โอเค
กิมเอาเลยมันอยู่แก๊สทางเดี๋ยวก็ไม่เหยียบ
กิ้มเอาเลย
มีอะไรอยู่ข้างในไข่อ่ะ
ไม่มีค่ะมันเป็นลูกเห็นอะไรอยู่ในนั้น เอ้าอย่าโยนเดี๋ยวลูก
ใครมันก็เอาบนนี้
เอา
ปาดไว้ ยัดไว้เอ้า นี่
ลูกเห็ดลูกเห็ดเหรอ
ค่ะ
นู่นนู่นอยู่ข้างล่างพ่อเหยียบมันแล้วน่ะเออเอาไปเลยมันใหญ่แล้วนะ
เฮีย เอารถบ่ เอาพี่น้องเอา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  กดไม่แล้วก็ว่างไหม